เอาคาซะเนาะ หมุนเข้ามายังเลิกแต่ฉันจะคา โอ้ บ่คาเสย เอ้า บ่ถืก บ่ถืกหม่องมันคาซื่อดอก มึงรอดตัวไปรอบนี้ บอกว่าให้หันดากเข้ามา หันดากเข้ามา อ๋อ แต่หน้าเข้ามาเลยเดี๋ยวนี้ โอ้ จะขับขี่เป็นบ่บุนี่ งึดหลาย มึงคีบนี่มันจะออกมาได้บ่นี่ โอ้ ทรหดอีหลีครับ หม่องเอาอ้อยนะ พุ่นน่ะ คาแต่บ่ทันละคีบ เอา คุ้มบืนเอาคือเก่า คีบเทื่อละหลายกองบ่ได้ครับ เทื่อละสองกอง โอ้ ใส่สามเลยบ่หัวหน้า ออกไปได้บ่ล่ะ ออกไปได้บ่ ผู้ใดรับงานนี่วะ โอ้ เดี๋ยวเลยดิ โยก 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 ไป ไป ขาดทุนแล้วงานนี่ โอ้ ไปแต่มันบ่คา ไป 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 ไปร่องเก่ามันนั่นละ สุดปัด โอ้ย ได้สิได้แต่ละคีบพี่น้องเอ้ย เป็นแต่ได้กำไรหรือเป็นแต่ขาดทุนบุนี่ ไง เออ ว่ามันนั่นคีบอ้อยเดือน 6 ก็โลดเว้ย โอ้ย มันสิลอยคายามใดแล้ว มันสิออกไปบ่ได้ นี่ คาสุร่อง คาสุคีบเนาะ อ้อยก็อ้อยซื่อเบิดเลย ดูนะ นี่ หางไกลกันอยู่ อุ้ย ฮะ มาลุ้นไปนำกันครับผมว่ากกแขกจะรอดได้บ่ เที่ยวนี่ ใส่ด้านใส่บ่เต็มอยู่นี่ เอ้า คาใส่ก็เซาหั่นละ จังอีหลีครับ ไฮ่นี่แหม จังคัก มาแล้ว มันจะไปเอาใส่บัด ลมสู่หม่อง ลมสู่แถว จังพี่น้อง จัง จัง ไปทางไหน ร่องนี่บ่ ฮะ ร่องนี่บ่เท่าใดครับนี่ ถือว่ากล้ามอยู่ พุ้นละ มันจะเปียกบางพุ้นละ บางนี้บ่ปานใดครับ ไป เออ แกนอยู่ครับหม่องนี้ แถวนี้ แต่ว่าหลุมนั่นตินะ ข้างหน้า นั่น ไป ไป อ้าว รอดครับ รอบนี้ถือว่าผ่านได้สบายมาก